นะครับจำไว้เลยครับนี่ขาวเม็ดนี้กับขาวเม็ดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมาเชื่อมกันนะ ถูกไหมเขาบอกว่าเขาจะเชื่อมกันน่ะสิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การเดินทะแยงล่างครับสิ่งที่เราควรทำคือการกระโดดออกไปตรงๆครับกระโดดออกไปตรงๆแบบนี้ ล้อมเขาอย่าให้เขาล้อมเราทำลายอิทธิพลเขาครับถ้าเราไม่เดินเรามาเดินนี่ใช่ไหมครับเนี่ยเขาเดินบิดปิดเนี่ยเขาได้บ้านใหญ่ไหมครับเนี่ย เห็นไหมโครงสร้างขาวใหญ่มากเลยอะต้องพยายามลดทอนตรงนี้ให้ได้เยอะๆแล้วนะครับนี่ขาวใหญ่มากนะถ้าขาวได้ตรงนี้เนี่ยต้องลากตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เราจะมีจุดอ่อนตรงนี้นะครับที่เขาเปิดโล่งอยู่ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่เราจะบุกลดทอนได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราก็ต้องนั่งนับว่า ถ้าสมมติว่าอันนี้จะเข้าคำถามคุณปอมเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่า เราเดินที่ A กับเราบุกเข้าที่ B นะครับ เรามีตรงนี้ end game ได้นะครับนะเราก็เลย เราจะเล่นที่ไหนดี เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องดูก่อนครับว่า บ้านตรงไหนใหญ่ เราไม่รู้นะเล่น A บ้านจะพอไหม ตอนนี้ต้องดูนับแต้มครับหมากดำมีกี่แต้มหมากขาวมีกี่แต้มถ้าเดิน A แล้วเขาปิดบ้านเนี่ย เขาจะได้บ้านที่เราแบบพอใจไหมอะที่ว่าเขาใหญ่ขนาดเนี้ย ถูกไหมถ้าเราเดิน A เขารับอย่างเงี้ยครับทำไงอะ อย่างเงี้ย เขาได้บ้านประมาณนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดห้าสี่สิบเขาได้ตรงนี้สี่สิบแต้ม ได้ตรงนี้อีกไม่รู้กี่แต้มนะครับได้ตรงนี้ได้ตรงนี้สามสองแต้มสามแต้ม ห้าสิบห้าสิบห้าตีไปว่าห้าสิบห้าเรามีตรงนี้สิบ สิบห้ายี่สิบห้า อีกสิบ อีกสิบนิดๆนะครับเกือบสิบห้าก็สิบห้าละกันสามสิบห้าสี่สิบห้า ห้าสิบห้าเห็นไหมหมากขาวมีโคมิหมากขาวอยู่เหมือนจะนำเพราะฉะนั้นจริงๆว่าถ้าเราได้กระโดดเข้ามาตรงนี้ก่อนตั้งแต่แรกสมมุตินะถ้าเรากระโดดเข้ามาตรงนี้ได้อ่ะโอเคแต้มเท่ากันครับ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้นับขาวเลยใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่า ดำไม่ขาวไม่เดินนี่แล้วขาวปิดเนี่ย ดำก็ต้องมานั่งนึกอีกว่าดำจะลดทอนพื้นที่ตรงเนี้ยของขาวได้เท่าไหร่ มันเป็นเรื่องที่แบบ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆเลยครับ ถูกไหม ตอนนี้คือต้องนับแต้มไง การนับแต้มคือการซับซ้อนมากๆนะครับ ถ้าเราเดินนี่เขาตัดไหมหรือเขาจะรับถ้าเขารับโอเคเราอาจจะ ขู่เข้าบ้านอย่างเงี้ยครับ อ่าอย่างนี้ก็ได้ก็อาจจะลดทอนพื้นที่ได้สุดท้ายเขาได้ประมาณสี่สิบ ห้าสิบแต้มหกสิบแต้มหกสิบห้าแต้มรวมคมนี้เจ็ดสิบเอ็ดแต้มหมากดำยังไม่มีพื้นที่เพิ่มเลย แบบนี้ดำไม่พอนะครับ ถูกไหมดำจริงๆแล้วดำผิดพลาดก็คือให้เขาล้อมไม่ดี